ช่วงนี้ฝนกำลังตกใหม่ๆครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง ไปเดินทางนำกันครับพี่น้อง ครับ พี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับ พ้อกันอีกแล้วครับพี่น้อง ช่องนี้มีสาระกับหนุ่มหน้ามลครับพี่น้อง มื้อนี้หนุ่มหน้ามลสิพาพี่น้องมาเบิ่งถนนที่งามครับพี่น้อง ถนนที่งามครับ ถนนอุโมงค์ต้นไม้ครับพี่น้อง อยู่ เส้นไอ้ลานสักครับพี่น้อง ก็คือทางมาจากหนองฉางครับพี่น้อง ไปอำเภอลานสักครับพี่น้อง ไปเบิ่งความงามของถนนเส้นนี้ได้เลยครับพี่น้องว่าเป็นไงครับพี่น้อง ขอบคุณแล้วครับพี่น้องเบิ่งเอาครับผม ถนนเส้นนี้ก็ มุ่งหน้าไปอำเภอลานสักครับพี่น้อง เป็นถนนที่ว่า มีต้นสัก หลายขนาดครับพี่น้องคุณล่ะ ต้นสัก แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยฝนกำลังตกครับพี่น้อง ต้นไม้ก็ กำลังสิงามครับพี่น้อง ใบมันโลนอยู่ครับช่วงเนี้ย อีกจักหน้อยครับพี่น้อง ความงามของ ต้นสักครับผม ก็ประมาณ หลายล้านต้นอยู่ครับพี่น้องต้นสักเนี่ย ถือว่าแถวนี้อุดมสมบูรณ์ครับพี่น้อง อุดมสมบูรณ์ ธรรมชาติสวยงาม เป็นตามาเที่ยวอยู่ครับพี่น้อง แถวนี้ก็สิมีแหล่งท่องเที่ยว หลายอยู่ครับ บ่ว่าสิเป็นน้ำตก บ่ว่าสิเป็น ห้วยขาแข้งครับพี่น้อง อยู่ถนนเส้นนี้แหละครับ มุ่งหน้าไปอำเภอลานสักแหละครับพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นบ่อน้ำพุร้อนสมอทองครับพี่น้อง ที่หนุ่มหน้ามลได้พาไปเบิ่งรอบหนึ่งแล้วครับพี่น้อง พู้นล่ะครับพี่น้องภูเขาพู้นล่ะ สวยงามครับ ข้างทางก็สิมีของขายครับ ข้างทาง ทางหน้าก็สิไปบ่อน้ำพุร้อนครับพี่น้องซ้ายมือ เนี่ยอำเภอบ้านไร่ครับผม ตรงไปก็เป็น อำเภอลานสักครับ ข้างหน้าก็จะเป็น เขาคลองชัยครับพี่น้อง ชื่อเขาคลองชัยครับ อ่าพูดแล้วครับพี่น้อง สวยงาม โอ้ย วิวข้างทาง งามคักงามแน่พี่น้อง สะออนต้นไม้บ่แม่นสะออนหยังดอกครับ สะออนต้นไม้ครับ ข้างหน้าสิเป็นโรงเรียนครับพี่น้อง โรงเรียนลานสักวิทยา อำเภอลานสักครับ โรงเรียนนี่ก็ถือว่า สวยติดติดเขาครับพี่น้อง นี่ครับผม เลี้ยวไปทางโรงเรียนครับ เนี่ย พู้นล่ะเขาทางโรงเรียนพู้นล่ะพี่น้องเอ้ย สวยงาม มันสิ ทางไปนี่ก็สิไปทาง หมู่บ้านคลองชะนี แล้วก็ บ้านป่าอ้อครับพี่น้อง ตำบลป่าอ้อ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งโรงเรียนลานสักวิทยาครับพี่น้อง ความสวยงาม นี่ก็ทางเข้าวัดคลองชัยครับพี่น้อง โรงเรียนนี่ติดเขาพี่น้อง เป็นโรงเรียนมัธยมครับ การกีฬาก็ เด่นในเรื่อง ฟุตบอลครับพี่น้อง ฟุตบอลถือว่าเด่นโรงเรียนเนี่ย สามารถเข้าไปแข่งขันใน กีฬาเจ็ดสีครับ ถือว่าเก่งเติบอยู่ครับพี่น้อง ได้เข้าไปแข่งร่วมแข่งขันในกีฬาเจ็ดสี ของ มัธยมครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนเด้อครับพี่น้อง สิมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่ครับพี่น้อง ถือว่าบรรยากาศสุดๆครับพี่น้อง หนุ่มหน้ามลพาชมถนนสวยงามครับพี่น้อง ถนนอุโมงค์ครับพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครับ ช่องนี้มีสาระกับหนุ่มหน้ามลเด้อพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับผม